สวัสดีครับพบกับผม ป.หนุ่ย เมืองบั้งไฟครับเป็นประจำครับทุกวันนะครับกับมวยเด็ด ป.หนุ่ย วันนี้มวยก็เริ่มกลับมาทำการแข่งขันแล้วครับแต่ว่าเป็นการชกกันระบบปิดนะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการนะครับ เว็บกีฬาที่มาแรงครับ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เล่นง่ายจ่ายจริงเว็บกีฬาที่มีมาตรฐานนะครับ เว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน มวย จากใต้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉลามเสือนายกเอท่าสาราครับวันนี้เจอทางด้าน มวย ลพบุรีนะครับมวยลพบุรีนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ลพบุรีนะครับค่ายมวยอยู่ลพบุรีบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านฉลามเสือนายกเอท่าสาลานี่ ร่างกายดีฝีมือดีเก่าเก๋าเกมกว่าคมอยู่หน่อยนึงนะครับผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชัยชนะกลับบ้านได้ครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านฉลามเสือนายกเอท่าสาลาส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซันแบกบูมเด็กเซียนนะครับมวยฝีมือดีวันนี้เจอกับขาวสดศิษย์สารวัตรเสือมวยฝีมือเช่นเดียวกันนะครับ มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ผมออกไปที่ทางด้านซันแบกบูมเด็กเซียนนะครับได้ลอยแล้วก็ผิวกว่าฝีมือดีกว่าเหลี่ยมตัวดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับมวยตัวนี้ครับผมออกไปที่ทางด้านซันแบกบูมเด็กเซียนครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านครบสูตรไฟเทควันนี้เจอกับเพชรพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์มวยคู่นี้ต้องบอกว่าใครนอกไข่ครับอาวุธหนักอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าว่าครบสูตรนี้จะได้ลอยได้ยาวกว่าฝีมือครับก็ถือว่าโอเคคู่ขี้สูสีแต่ถ้าว่าทางด้านครบสูตรนี้ได้เปรียบทุกสัดส่วนครับข่มกันนิดนึงนะครับผมออกไปที่ทางด้านครบสูตรแฟร์เทคนะครับคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้ส่วนคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีของวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับซื่อสัตย์แปะมินบุรีเป็นคู่มวยที่คุณรอคอยนะครับมวยคู่นี้ผมมองว่า ซื่อสัตย์นี้ทำน้ำหนักคุมน้ำหนักมาเยอะครับค่อนข้างที่จะอืดอาดนะครับวันนี้ส่วนวันฉลองนี่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นี่ต่อยสบายๆนะครับเก่าเก๋าเกมฝีมือดีรู้จักวิธีเอาชนะนะครับผมมองว่าวันนี้วันฉลองเอาอยู่ครับคู่ที่สี่ในรายการเป็นคู่เอกผมออกไปที่วันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมวันนี้เอาอยู่ครับแล้วก็ไปต่อกันที่ช่องอมรินทร์สามสิบสี่นะครับถือว่าเป็นมวยที่ ดีเหมือนกันครับพอสมควรครับคู่ที่หนึ่งในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนำชัยสจารุวรรณครับวันนี้เจอกับวุฒิกรปอเพชรศิริชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำชัยสจารุวรรณนะครับมวยของเสี่ยแชมป์ศรีสะเกษฝีมือดีเข่าในดีแล้วก็จัดจ้านกว่าครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำชัยสจารุวรรณนะครับส่วนคู่ที่สองในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนำโชคออสตึกแดงวันนี้เจอทางด้านฟ้าวิเศษสรักชาติครับมวยของเสี่ยโหน่งนะครับ มวยคู่นี้คู่ขี้สูสีแต่ทว่าเพชรนำโชคออสตึกแดงนี้เข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพฝีมือดีลอยกว่าวันนี้ตีอยู่ขยมอยู่แน่นอนครับออกไปที่เพชรนำโชคออสตึกแดงนะครับคู่ที่สองในรายการนะครับส่วนคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์มวยของสารวัตรเชษฐ์นะครับชกกับเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เจ้าเสือใหญ่เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงเข่าลอยดีวันนี้เจอกับมวยฝีมืออย่างเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตเตะหนักต่อยหนัก แล้วก็เหลี่ยมตัวดีครับผมมองว่าวันนี้เพชรอัศวินคมอยู่นิดนึงนะครับถ้าร่างกายดีวันนี้เฉือนเข้าวินแน่นอนครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตส่วนคู่ที่สี่ครับชาโดทอเทพสุทินเจอกับโลโบภูเก็บไฟขับอีกครั้งครับหลังจากที่เข็นกันไม่ลงนะครับเสมอกันมาที่ลุมพินีล่าสุดวันนี้ผมมองว่าชาโดทอเทพสุทินถ้ากล้าทำกล้าคิด และก็กล้าเดินครับม้วนเดียวจบครับผมออกไปที่ชาโดทอเทพสุทินห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียครับ